เก็บแคแดงกันครับ แคแดงต้นหนาวเพื่อนๆเป็นสุดท้ายปลายๆของการเก็บแคแล้วนะครับจริงๆดอกแคแล้วนะครับ สมัยก่อนนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าลมหนาวมานะครับกันไข้หัวลมก็ต้องแกงส้มดอกแคนะครับเพื่อน นี่นะ ดอกแคแคแดงแคขาวครับเพื่อนๆ เก็บเป็นอาหารกัน นี่สิครับเยอะแยะเลยนี่เพื่อน เต็มต้นนะครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆเนาะ เนื่องจากว่าเขาเป็นช่วงปลายๆของดอกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย เขาก็จะมีฝักแคนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับฝักแคเขาก็เริ่มแก่แล้วนะครับเดี๋ยวพอเขาเริ่มแห้งขึ้นมาเนี่ยก็สามารถใช้เป็นต้นพันธุ์ได้นะครับ เม็ดยังเขียวๆอยู่เลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยว แก่ๆมาเราก็สามารถเป็นต้นพันธุ์ปลูกในนี้แหละครับเพื่อนๆวนอยู่ในนี้แหละเนาะ แคนะครับ เป็นพืชตระกูลถั่วให้ไนโตรเจนกับดินอย่างดีเพื่อนๆเป็นอินทรีย์วัตถุที่มีคุณภาพสูงนะครับเนาะแล้วยังเป็นพี่เลี้ยงผักหวานที่ดีด้วยเพื่อน มาดูครับ นี่ครับต้นผักหวานของเรานะครับนี่เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมนี่ต้นหนึ่งนะครับอันนี้ต้นหนึ่ง สองต้นนะนี่นะครับเป็นพี่เลี้ยงผักหวานที่ดีด้วยนะครับ พื้นที่เกษตรนะครับมีต้นแคช่วยดูแลพื้นที่เป็นอย่างดีเลยจ้าวันนี้นะครับสวัสดีครับ